สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดดงดับจิตนะครับ กับมื้อนี้ก็มาสบโอกาสอาจารย์เพิ่นพาเข้าไปเอาเลขอยู่ในดงครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวแอดสิพาพ่อพี่น้องตามเข้าไปครับ เพิ่นพาญาติโยมเข้าไปทั้งในดงแล้ว แต่ว่าเฮาสิไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาอยู่ไสได้ตัวใดครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ อยู่ในพุ่นครับ แถวนี้คือป่าช้านะครับ ฝังคนตายโหง เป็นอีกโซนหนึ่ง คนตายเผาก็อีกโซนหนึ่ง สมัยตะกี้เป็นเผาครับ บ่มีเมรุ คันตายโหงก็คือฝังครับ นี่ครับ ทางเข้าไปเลิก ห่างจากที่วัดเนี่ย บริเวณวัดเนี่ย ห่างเข้าไปในพุ่นประมาณ 400 ถึง 500 เมตรได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวจังได๋เฮาก็สิตามเข้าไป ทีมงานยูทูบเฮาก็หลายอยู่ เข้าไปทางในครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ ก็ลุ้นไปพร้อมๆ กันนะครับ ว่าสิได้ตัวใดสำหรับมื้อนี้นะครับ หลังจากงวดที่แล้วเข้าสามตัว แต่ว่าก็เข้าสามตัวทั้งหน้า งวดนี้ก็เลยตามต่อ แต่ว่าที่จริงแล้วนะ เลขเพิ่นเข้าอยู่มื้อสุดท้ายผมบ่ได้มาตาม คือเลขเจิมรถนี่นะครับ เจิมรถได้ 117 นะครับ ผมบ่ได้มาตาม มาตามบ่ทัน เนื่องด้วยว่าเก็บรายละเอียดมื้อเลขออกมื้อสุดท้ายเก็บบ่ทันอีหลี เพราะว่าผมสิเข้ามาลำพังก็เข้ามาบ่ได้ ต้องถ่าอาจารย์ท่องใส ถ่าอาจารย์ท่องใสพาเข้ามา เพราะว่าอาจารย์เพิ่นสนิทกับอาจารย์ท่องใสครับ นี่ครับ ยุงหลายขนาดช่วงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมย่างนำก้นอันนี่ละ ยูทูบเบอร์เพิ่นไปนี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวใด งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 สิได้โชคได้ชัย สิได้โชคได้หมานนำเพิ่นอีกบ่ สำหรับงวดนี้นะครับ เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นพาญาติโยมมามีผู้ใดแหน่เข้าไปครับ นี่ครับ ย่างกันเป็นวุ่นๆ อยู่ครับ สิแม่นหลงทางกันเฮ็ดใดก็บ่จักครับตอนนี้ครับ เป็นสวนๆ กันอยู่ตอนนี้ พอเพิ่นเข้าไปก่อนนะครับ เพิ่นเข้าไปก่อนโดนเติบ ผมค่อยมาทีหลังนะครับ แต่ว่าก็มีฮอมทางไปอยู่ดอกครับนั่นครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจไว้นะครับ กดกระดิ่งพร้อมนะครับ เวลาผมลงคลิปปั๊บพ่อแม่พี่น้องมันก็สิได้เบิ่งปั๊บโลดจังซี่นะครับ มันเด้งปั๊บขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เบิ่งปั๊บจังซี่นะครับ กดกระดิ่งไว้นำ นี่กำลังย่างเรื่อยๆ ไปครับ บ่อึดครับ แนวกินอยู่ในป่านี่ หมายถึงกินเฮานะครับ บ่แม่นเฮากิน กินเฮาก็คือยุงล่ะครับ ยุงหลาย เขาเอิ้นว่าแนวกิน แนวกินเฮา บ่แม่นแนวเฮากินมันเถาะ นี่ครับ กำลังสิฮอดแล้วครับพ่อแม่ ด้านหน้าจ้อๆ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ฮอดแล้วอาจารย์เพิ่นก็กำชับว่าอย่าท้วงว่าซั่น ถ่ายได้อยู่แต่ว่าอย่าท้วง มีหยังไปเว้าอยู่ทางนอกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สิมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ผมสิตัดภาพไปให้ ช่วงอาจารย์เพิ่นวิเคราะห์เลขเลยว่าเพิ่นเห็นตัวใดได้ตัวใดผมสิเฮ็ดภาพประกอบให้นำอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็เบิ่งคลิปไปนำ ว่าอาจารย์เพิ่นวิเคราะห์เป็นตัวใดหลายท่านหลายคนที่ไปนำกันเพิ่นเห็นตัวใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งให้จบนะครับสิได้เข้าใจว่าเพิ่นได้ตัวใดตัวเลขสำหรับงวดวันที่16
วันก่อนเกี่ยวให้ตัวนี้
เป่าครับผม
เกี่ยวให้ตัวนี้ก็บอกแล้วเอาในแล้วพ่อใหญ่ออกสามตัว
สี่พร้อมเนี่ย
ครับผมโอ้
ออกตัวนี้แหละออกป้ายเจ้าเนี่ย
กลับไปกลับมา เลขอยู่ในรถนี่แหละเลขบนอีกซ้ำ
เมื่อคนนี้พระอาจารย์ชี้บ่บัดนี้งวดนี้
ฮะ
ถ้าได้ชี้ไปครับอาจารย์
งวดนี้มันสิ แต่ว่าอาจารย์ก็เลยว่าเพิ่นเอาทูบมาแต่เพิ่นก็เลย รถไอ้เพิ่นถึกส้นนะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเอากลับมาเจิมใหม่
รถเบียด
โอ้รถเบียดกันแล้วมาเกี่ยวใหม่
รถเพิ่นเบียดกันรถลุงนี่ล่ะ
แต่ซ้ำเริ่มต้นใหม่เนาะครับเนาะ
ลุง ก็เลยมาเริ่มต้นให้ใหม่
ซ้ำได้ขั้นใหม่เนาะครับเนาะ นะครับ
ไอ้จะเห็นตัวหยังก็ไอ้ตัวต้องแสน ไอ้จะเห็นตัวใดเห็นคือหมู่บ่
ผมเห็น275ครับ
ฮะ
275
นั่นมันมีสองมีหาคือกันมันมีตัวเดียว
บ่หากันหนึ่งยังว่าเห็นหาหนึ่ง
หาไอ้ข่อยเห็นสองกับหา
เห็นหาหนึ่งตัวเด็ก
ครับเห็น 51ตัว
มี FC
ข่อยเห็นสอง
แดงครึ่งๆ
โทรมา
ตัว
นะครับผม
อยู่ครับว่า25
โอ
ข่อย้เห็นสองหา
เราก็เห็นหาหนึ่งมันหนึ่งกับเจ็ด
ว่า
ครับคุณแม่เสแดงเห็นเป็น
หาหนึ่ง
51แดงครึ่งๆครับผม
หาหนึ่ง
อันก็ได้เห็นคือกันนี่เห็นหาเบิดเลย
หนึ่งกับหาโอหนึ่งกับเจ็ดอาจจะตัวเดียวกันเพราะว่ามัน
นี่ครับผม โอ้มันเก็บตัวเดียวกันมั้งครับ
แม่น
อันแต่ว่าหามันสัตว์คักอาจารย์ก็เห็นหาเห็นแต่แรก
หานี่งามขนาดเลย
ต้องผมก็เห็นหาคือกัน
เห็นแต่อาจารย์สวนเราก็เห็นหาวัดเห็นหากันนี่ แต่ว่า
ว่า
ส่วน
สันว่าหามากผมก็เล่นใช้รถรถแล้วหาหนึ่งรถ
อาจารย์ไปเบิ่งอีกวันนี้โง่เบิ่งวันนี้อาจารย์เห็นประเด็นสองนี่
ส่วนผมจ้องตลอดเลยจะแป้งให้จักเป็นตัวใดเป็นตัวใดงงเลย
รถคันของผมว่างหัน งวดก้อนแห่งสี่คักๆตัวกลับไปกลับมากลับไปกลับมาปู่บอกอะ
เบิ่งบ่เป็นเลยผม
มันเห็นปึกซื้อๆผมไปตอกเอาหาหนึ่งกับ 61 อ่ะ
อาจารย์บอกเราชื่อไอ้ 11เนี่ยมันบอกเราพ่อใหญ่กับมันสิออก5 571หรืออัน5751หรือ71 717
ครับท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับว่า
นี่เลขเรา
อาจจะตรงกับท่านพระอาจารย์หรือท่านผู้ชมอยู่ที่นี่ถือกันตรงกันบ่ครับคอมเมนต์มาครับผม ที่แอดเปิดฟังเบิ่งเห็นตัวใดคอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้นะครับผม
นั่นแหละทายเพิ่นเบิ่งนำ
มี FC เป็นคอมเมนต์มาบางเจ้าก็ว่าเห็น25บางเจ้าก็ว่าเห็น35ครับ
ครับ 5 2 5 3 5 แล้วแต่ตัวที่เข้ามาผมเนาะ
ว่า แม่นนี่ล่ะ <laughs> แม่น
ไว้ตา
อาจารย์ก็เห็นสองหา
ก็เจ้าบ่คือกันได้ผู้เบิ่งอยู่บ้าน
อยู่บ้านผมเมื่อเช้าลอตเตอรี่
ก็เห็นในกล้องอาจจะชัดเจนก็ได้
ครับแม่น
23 23 25
แต่ถ้าสู้ไปสู้มันว่า
ว่าเห็นหาหนึ่งแล้ว
26 ผมนำกันเมื่อเช้าลอตเตอรี่
ครับ
โอหนึ่งกับเจ็ด
หาในงามจะได้หาเนี่ยว่าเขียน
หานี่งาม
โอ
เอาล่ะ
ตัวแดง้ที่ครึ่งเลย
ห้านี่สวย
แดงนี่คือเลยหา
หานี่เป็น
โตแดงเลย
100%เลยล่ะหาเนี่ย
หานี่เต็มงามงามหานี่มันขึ้นเลยก่อนเลย
ครับผม บัดนี้ 51 51มีหนึ่งมีเจ็ดมี
อาจจะมีเป็นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันอยู่แล้วสุดท้าย
เจ็ดมีหนึ่งมี บัดนี้ทูบเลขทูบตัวไหนเหรอ
เลขทูปกับเลขดังเลย 6 6 689
689 โอ้
เลขต่ำ
เลขก็เลข
689
เลข
ดัง
เกือบจะตรงกันนะครับเนาะ
ต่ำเลขดังซ้ำเลขตัวนี้
แต่ว่ามันไปตรงกับเลข
กับเลขไหเขา
เลขดังไปแล้ว
ครับเลขดัง
เลขดังไปแล้ว
หวยอันหยังก็ไห
ครับ
เลขไห้เขาบอก
เออเลขไหก็เจ้าเอาขึ้นมาไห
เลขทูป ตรงกันแป๊ะเลยว่ะ
เอาเลขเข้าละตัวท้องใส
ครับบัดนี้เลขเข้าสู่ออกเนาะปูเนาะ
แม่
โอ้ผมว่าแน่นอนเลย ผมก็ไปอ่านท้องห้องที่กอกปากแล้วว่าเข้าห้องโมแมน
257 752อยู่นี่แหละตัวท้องใสเข้าบ้าน
ครับ
752
แมน
752เลยแล้วเขียน
752 257อยู่นี่แหละห้องยองเอาอยู่นี่เรียก
ครับผม
หนึ่งมันอาจจะเป็นเจ็ดก็ได้
ครูนี่ละ เจ็ดละป้า
บ่
เจ็ดนั่นแหละเพราะว่าพวกเป็นหนึ่งเจ็ด
กลับไปกลับมาเนี่ยเนาะ
ว่าเป็นหนึ่งกับห้าเจ็ด
เจ็ด
ครับผม
ป้ายรถไว้ซื้อถึงวัด
752 257
ลุงอำป้ายรถไว้ซื้อถึงวัดนี่
นะ
ป้ายรถไว้ซื้อ
เลขล่าง
โอ้บนเลขล่างครับ
ยิ่งเลขล่างไว้
ป้ายรถอ่ะ
แม่น ยิ่งเลขล่างไว้
00 นั่นแหละผมจะซื้ออยู่เลย00
เนี่ย1 1 1 กับ
เอาเลขเคียงเจ้าเท่าไหร่
กับ 10
70แล้วก็10
เลขเคียงเจ้าเบิ่งเลขเคียงนะมันท่านได้ออกเลขเคียง
เลขเคียง1241
241ก็ซื้อ41ไว้ล่าง ซื้อ4151ไว้พี่บอกของคนบอกเพิ่น
4151 เออ4151
แล้วเลขอัน
4151เด้อซื้อ
เลขคันนั้นเดสันอาจารย์
เลขตัวนี้
เลขคันนั้นแหม่
โอ้เลขรถเนี่ยมันเลขเคียงเพิ่น41ซื้อ4151ไว้ เลขบนก็คือ752 257นี่รถ ยิ่งตัวเดียวในลูกนี่รถ เอาเลยตัวต้องใส่แม่แล้วล่ะ ปูเฮาเพิ่นให้เลยได้เอาตัวเพิ่นเขียนให้เฮานี่แหล้ว เอาย่ายนี่มากันมีผู้เดียวเท่านี้วัดพุทธ บอกกับผีกับสางบอกกับพูดอะไรและเอาย่านี่เป็นผู้เฮ็ดอาจารย์ผู้สวดให้นี่ เราก็เห็นรถนี่เดี๋ยวพวกเราเพิ่นแล้วมาหารถ
เห็นเป็นตัวไหนเขียนให้ครับผม
เห็นตัวใดแม่เห็นตัวใดนี่ นั่น
25
อยากเห็นนี่ละ นี่
25กับ55
จากนี้สองหานี่ละเห็นก้อนมูเลยตัวหานี่งามเลยสองครับผู้มาเลยแมน แมนงามเลยมันเพราะว่ามันสัตว์
สองหากระดังมาจังจังเด้อสองหา ดังอีหลีสองหา
โอ้
ดังไรอาจารย์มาเลยสองหา
นี่มันสัตว์
ที่ผมไม่ดีนะว่าอย่าง
ปานเขียนไว้นะนี่นะสองหา
สองหา
แมน มันไม่เกตเนี่ยมันอยู่พี่เกตมันอยู่ข้างใต้ตัวนี้ แต่ว่าเกตก็งามของเกต
เลขตัวนี้ผมฝันเนาะ เดินไปเอา เลข
มาลูกเอา
751
เนื้อปลาไหลเจ้าหน้ามานี่บ่
เลขลอตเตอรี่157นี่ ผมฝันว่าได้กล้วยไป3ตัวครับ
เลขล่างนี่ซื้อหาหนึ่งหาอันหาหนึ่งสี่หนึ่งไว้
ครับ
ครับผมหาหนึ่งทีหนึ่ง
เลขเจิมนี่ละเลขเจิมรถเนี่ยเพราะว่าพี่บอกมันต้นบอกขึ้น เพราะว่าเลขเราถือต้น มันต้องเลขล่าง
ไปเอาไป
เลขล่างต้อง
บ่ได้ผมซื้อต่อมาแล้ว
เรียก
เราเอาเลขรถผมเลย
เลขรถเลยเราไปเจิมรถเล่าอาจารย์เจิมให้ออกทั้งสามตัวเลย
วันนี้มันย่างหาหนึ่ง
เจิมงวดก้อนนี่ได้ออกเนี่ยที่ว่าอาจารย์ว่าน่ะรถเล่านี่แหละ
ผมเลยยังเลขอยู่ตรงนี้ว่าผมเลยเข้าไปตลาดนี่ใบนึงก็รอขึ้นมา มันมาถือกันกับเลข157นี่ผมซื้อไว้แล้วในลอตเตอรี่เป็นไร เรามาเข้ากับเลขผมพอดี
ไอ้มาเจิมสองขั้นนี่ได้อาจารย์ก็ชี้ว่ารถเล่านี่ที่ถือกันเลขกันเพราะว่าอาจารย์ย่างว่าเมื่อขนหัวลุกเยี่ยมยามเยี่ยมยามอาจารย์เลยชี้ใช่ว่ารถเจ้านี่ออกสามตัวนะเพราะไงเจ้าซื้อเอาซะนี่ ก็บอกแล้วนะ
บอกอีหลี
ก็อีหลีสามตัว อาจารย์ก็บอกแล้วซื้อ517 751แล้วก็171บอกแล้วนะให้ซับเอาตัวนี้51ว่าเป็นแต่ออกดอกว่าน่ะเจ้าซับเอาเลขป้ายเจ้าเพราะว่าเลขเจ้านี่ถือสามตัว บานนี้เลขไอ้ที่อบตน่ะที่ไอ้พวกเขาลงอบตนั่น คือที่ว่าปันใดแต่ว่าเลขตัวนี้เราดวงไม่แห้งกว่านี่เลยเบิ่งให้เราว่าเพราะว่าอาจารย์ย่างเบิ่งมันเลขเล่ามันเป็นแต่ออกกว่ากัน เนี่ยก็
อยู่ในกลุ่มของ ซึ่งต่างคนต่างเห็นว่าสีร่วมกันสรุปแล้ว
นี่ล่ะ157 257เจ้าซื้อไว้เจ้าอย่าถิ่มเลขรถเจ้า
ฝันว่าผูกกล้วยไปสามตัวเลย
ออกเลขรถเล่านี่แหละ
และเลขทะเบียนรถนี่ก็คือ
เราซื้อลอตเตอรี่แล้วฝันว่าเรากล้วยมาผูกไว้สามตัว
แม่นแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่
มันบ่ผิดกันดอกเลขอยู่นี่ล่ะนี่อยู่นี่ล่ะ
ครับจะลงทุนกับพิจารณาดีๆกันนะครับพิจารณาดีกว่ากัน
งวดก่อนถือบ่ก็บ่
บ่ถือ
บ่ถือเอาคือว่ารถมาเจิมน้ำ
รถมาเจิมปูบอกฮอด ไปยืมฮอดรถซี่ไงกลับไปกลับมากลับไปกลับมาปูบอกฮอดปันนั่น
ฟันท่องถ้ามาจารย์ประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่ารถเจ้าออกแล้วก็ยังบ่ซื้อ
ไปซื้อ61กับ51ผมงวดน่ะนะ บัตรค่าเลขออกมาผมเก็บทองเลย
เสียดายบ่1771จี
เสียดายบัดนี้ผมเลยใจให้ว่าปูว่าออกสี่เที่ย
ครับ
ผมเลยอัน เอา157ผมซื้อไว้แล้วใบลอตเตอรี่
เมื่อนี้เห็นตัวใดก็พอเห็นอยู่
มื้อนี้ผมยืนหาครับ
ยืนหา
ครับ
เห็นหาชัดเจน
ครับ 100%เลยครับ
ตัวประกอบเด้
ตัวประกอบนี่
บ่มั่นใจ
สันบ่แม่น51กับแม่น57ตัวผมว่านี่แหละ
คันบ่หาหนึ่งก็57
ครับ
คือว่าก่อนหน้าสิมานี่เป็นหยังก็ได้ลงทุนเลข75ไว้
เพราะว่าปู่บอกว่าให้ซื้อ4งวด
โอ้ มันออกเลยได้งวดว่าไง
ออกแล้วงวดหนึงบาทนี้ก็ยังอีกอยู่3บาทนี้ผมได้ย่างเข้าตลาดมื้อนั้นเห็นปีขึ้นมาเอา157ยังอยู่ตัวนั้นผมได้เอาเลย
โอ้
มีใบเดียว ผมถามว่าสิซื้อจัก5ใบมันมีใบเดียว
ครับผมครับ
ครับผม
ให้ว่าจัดไว้แล้วงวดนี่
ซื้อไปแล้วฮอดยามแรกมาฝันว่า ได้ผูกกล้วยไป3ตัวครับ
ครับผม
ผูกมันสิเข้าทั้งสามบ่อีพอ
ผมก็สงสัยคือกันเพราะว่าผมเป็นคนซื้อ
ผูกกล้วยไว้ทั้งสามตัวเลย
ครับ
ในฝันนั่น
ครับ
ทายเอาเล่านะ
อืม
ไม่จะไปทายคักไรเด้อ
บ่ทายคักปานใดดอกครับทายซ้ำนี่ล่ะ
มันน่าอายผู้สาวก็มีเด้ฮะผู้สาวมี
ไม่คักแล้วครับชัดเจนเลย
อันนี้ ผมว่าสันบ่แม่น57กับแม่น51
ครับผม
เท่านั้น
อืมครับผม
ครับฟันธงมาครับผม
ผมมั่นใจเลยเลขรถผมก็เอา
เลขเจ้าเราว่าไงออกเลข
อืม
ครับ
รถเจ้านั่นล่ะ
ทั้งดึกดึกไว้แล้ว
ครับซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ครับเลขตัวนี้
อืม
ถ้าพัดแต่ผมเก็บทองโอ้ยนะมันพลาดไปคือ71 แหละผมซื้อ
ครับผม
ครับผม
51 61ถามผู้ลุงไม่ป้ามึงยังน่ะผมซื้อเลขเท่านั้นผมบ่กลับอีกซ้ำ
สามตัวมันใจตัวใดพอ สามตัวมันใจตัวใดฟันให้อีกจักบาทได้พอ
สามตัว
สามตัว
สันบ่แม่น751เท่านั้นล่ะ
ครับ
สันมาก็มาตัวกลับอีกครั้งละเท่านั้น้
โอ เท่านั้น
กับมีเท่านั้นผมซื้อเลขผมบ่เคยกลับเลขจักเที่ยถามเมียผมมึงยังถามลูกผมมึงยัง
ครับ 751 ฮะ
อืม
751 715
กันมึงเก่งมึงออกมาตรงๆรถที่
ว้ายกูก็ว่าตรงเติบอยู่แล้วว่าหันซี่เส้นหารถกลับไปกลับมากลับไปกลับมามันก็มาออก5โอ้มาออก
อืม อืม
171โอ้ยบาทเดียวเด้ผม
อืม
บักหกมันไปตายข้างในพุ่นแล้ว
อืม
เก็บของเลย
ครับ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 อ่ะขอบคุณพ่ออะไร
ครับขอบคุณมากครับผม
มาเด็กกะลาผู้ไปต้นน้องเข้ามา